ความจริงรู้สึกขอบคุณดีกว่าที่พี่น้ำตาลเขาแนะนำซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่าจะดราม่าทำไม
บ้างไหม เอ
มองว่าแรงไหมกับคำพูดของพี่น้ำตาล
ไม่แรงค่ะไม่แรงไม่ติดค่ะไม่ติดใครอยากแนะนำแนะนำได้เลย
เป็นไงบ้างคะหลังจากมงเดินออกงานทุกวันเลย
ก็
แม่ปุ้ยไม่ให้พักเลยเหรอคะ
พักได้พักค่ะวันก่อนก็เพิ่งไปพักผ่อนที่เชียงใหม่มานิดนึงเพราะว่าเป็นทริปไหว้พระ
อืม อืม
แล้วก็ขึ้นไปไหว้หลวงพ่อทันใจค่ะ
เอาจริงๆไปไหว้พระหรือไปแก้บน
หรือว่าไปแก้บน
ความจริงอ่ะไปไหว้เพราะว่าโอปอขอแต่ไม่ได้บนเนาะเราก็เมื่อสำเร็จแล้วก็ไปเอาของไปถวายแต่
อืม เออ
ก็บนต่อ
เออเออ
<laughs> สำหรับเวทีจักรวาล
ระหว่างที่เราไปพักใจรู้ไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับวงการนางงาม
What happened
MUT บ้าง
เกิดอะไรขึ้นคะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่เต่าเอยพี่น้ำตาลเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ตามเลย
ไม่ได้ตามค่ะไม่ได้ตามใช่เพราะว่าอยู่เชียงใหม่ก็คือส่วนใหญ่ก็จะนอนแล้วก็ตื่นมาก็ทานแล้วก็นอนต่อ
อืม
<laughs> พักแบบพักจริง
ค่ะเราได้เห็นที่พี่น้ำตาลชลิดาออกมาคอมเมนต์เราไหมคะหลังจากที่เราได้มงอะไรเงี้ยค่ะ
ๆเห็นค่ะเห็นเห็น
รู้สึกไงบ้างคะโอ้โห
ก็ความจริงรู้สึกขอบคุณดีกว่าที่พี่น้ำตาลเขาแนะนำเพราะว่าความจริงอะเราชื่นชมเขาอยู่แล้วแล้วเขาแนะนำปอยเรื่องออกกำลังกายด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่เขาได้แบบไปโชว์ที่
อืมอืม อืม
MU เนอะที่เขาออกกำลังกายหนักมากๆแล้วก็หุ่น
อืม
transform แบบสุดยอดมากๆตั้งแต่ตอนมงในบ้านแล้วก็ตอนไปประกวดที่เวนอกอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
ดีใจที่เขาให้คำแนะนำแล้วก็พี่น้ำตาลก็ message มาด้วย direct message มาว่ามีอะไรขอให้ช่วยเหลือก็บอกได้เลย
อืม
เรามองว่าแรงไหมกับคำพูดของพี่น้ำตาล
ไม่แรงค่ะไม่แรงถือว่าเป็นการแนะนำที่ปกติเพราะว่าเราก็เห็นด้วยกับพี่เขาด้วยความที่เราประกวดเนอะแล้วมันเหนื่อยมากๆแล้วก็ทำกิจกรรมเยอะเวลาทานอาหารก็มีแค่3มื้อแล้วก็ไม่เราไม่ได้ทานจุกจิกเหมือนปกติทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม เดียว
burn เอาซะเยอะกว่าทานมันก็เลยดูผอมอ่ะเออ
อืม แต่การที่พี่น้ำตาลเขาออกมาพูดเนี่ยก็ทำให้เกิดกระแสดราม่าเกิดขึ้นอันนี้โอปอพอรู้บ้างไหมคะ
ซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่าจะดราม่าทำไม
เออ
เออมันคือรุ่นพี่แนะนำรุ่นน้อง ซึ่งรุ่นพี่ทุกคนก็มีคนอื่นแนะนำมาเหมือนกัน
อืม
แต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องดราม่ากับพี่น้ำตาลใช่
อืมอืม
ส่วนตัวเราได้มีการพูดคุยกับพี่น้ำตาลไหมคะเกี่ยวกับเรื่องดราม่าที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ถ้าเรื่องดราม่าไม่ได้คุยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มีโอกาสเจอด้วยแต่ว่าโอปอรู้สึกว่ามันไม่อยากคุยเรื่องดราม่าเอาเวลาไปคุยเรื่องที่พี่เขาอยากแนะนำเราดีกว่า
อืม
แสดงว่า
อืม
ใช่
เราก็ไม่ได้ติดใจอะไรเกี่ยวกับคำแนะนำของพี่เขาหรือว่า
ไม่ติดค่ะไม่ติดใครอยากแนะนำแนะนำได้เลยโดยเฉพาะถ้าเป็นรุ่นพี่ที่เขาเคยไปมาก่อนแล้วเขามีประสบการณ์ซึ่งมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่เคยไปเนอะแล้วมันก็เป็นประสบการณ์ที่ครั้งเดียวในชีวิตอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าพี่เขาแนะนำโอปอก็ยินดี